ไอ้พวนเปิดนิสัยไม่ดี
โอ้โอ้แหลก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 กระตุกกระตุก
เฮ้ย
อันนี้มันกระตุกเองนะ
ดับไฟทีเดียวแล้วเนี่ย
เฟซก็เช่นกันนะ
อยากเจอทุกคนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอยากเจอทุกคนที่อยากเจอ
เฮ้อเฮ้อพี่เฟซพี่โก้ไม่มีทางเจอหมดหรอก
ไม่ได้อยากเจออยู่แล้ว
ทำไมเราต้องขำชั่วร้ายอย่างนั้นด้วยไม่เข้าใจ
ไม่ได้อยากเจออยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ คือ ไม่ได้เจอวันหรอกเพราะกลัวโดนเตะปาก
ไม่ได้อยากเจออยู่แล้ว
อันนอเขาบอกไม่อยากเจอ
คือถ้าเดาถูกวันเสาร์อ่ะถ้าสมมติไปวันเสาร์แล้วเดาถูกนะโดนเตะแน่
ไม่ได้จะติดหรอกเว้ยจะลาก เลย จะลากเลย แบบจับคอลากเดินลากเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินตามตูดพี่ไกด์
ไกด์เหรอ ทำอะไรได้
ให้พี่ไกด์ปกป้อง
โอ้เย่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 
ไกด์ เดี๋ยวไอ้ไกด์ไม่งแต๋วก่อนนะไม่ใช่อะไร
เย้
อยู่เดียว
โอ้โหแหลกก็ยังได้ว่ะ
แต่แล้วจับพี่โก๊ตเลยจับพี่โก๊ตเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวนั่นไม่ใช่ละ
ใช่มันต้องใช่แน่ๆเลย
เฮ้ย วันไหนคอสเพลย์เยอะวะเดี๋ยวไปนั่งส่อง
ใช่ต้องใช่มันต้องใช่
อันแน่ อันแน่
คอสเพลย์ไม่ใช่แล้วพี่
เดี๋ยวไม่ใช่พี่เฟซพูดทันแน่แล้วไฟดับปุ๊บ
ปึ๊บ มันเป็นอาถรรพ์ขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ไม่
อันนั้นลั่นจริง
อันนั้นก็ไม่ใช
พี่โก๊ตไม่รู้ตอนนั้นเล่นสกายวอลอยู่หนีพี่เฟซฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่
่
ปุ๊บ
ไฟดับ
ทั้งบ้าน
น่าสงสาร
แล้วพี่เฟซตาต่อไปใช่ป่ะพี่เฟซก็พูดฮันเน่ฮันเน่แม่งก็ดับต่อ
<laughs>
<laughs> ระวังระวัง
กดพูดกดพูดท่านแน่เออนั่นแหละรู้เรื่อง
พี่โก๊ตพูดไม่ดับอ่ะบึ้มเลย
ฮันแน่ แน่ไม่ดับไม่ดับฮันแน่แน่ไม่ดับไม่ดับ
เออ
ระวังไม่ได้
<laughs>
หายไปอ้าวไปไม่ต้องถามนะเกิดอะไรขึ้น
ไฟดับคือตอนนั้นอะแบบเฮ้ยทำไมค้างตอนแรกหลุดก่อนนะพอหลุดเสร็จปุ๊บไม่ว่าแม่งดับต่อ คือ
จะให้รักจนจะเป็นจนจะตาย
what
โอ้โหเขาร้องเพลงว่ะ
จะ
เขา
bye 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 ใครไปแล้ว
ทำอะไรทำอะไร
bye bye นะครับ
ครับ
ไม่ส
บ๊ายบายภูมิเหรอภูมิไปบ่
น
ไม่ใช่เอสกุ้งเอสกุ้ง
เอสกุ้งใครคือเอสกุ้ง
ไดเมนเต็ดอะ skin คิปเปอร์ใส่สูทอะ
ไดเมเต็ด
อ๋อได้เป็นติด
ไดเมเต็ดคอนออดิชั่น
โอเค I know I know
ต่อให้รักจนจะเป็นจ นจะตาย
two kill man two kill
ไม่คิด
โอ้ย
ทำอะไรทำลงไปก็เธอไม่ส
นะคะตอนนี้เรามาฟังนักดนตรีร้องเพลงกันนะคะ
น น้ำตีโหกรีดแป๊บอ้าเนี่ยแหละ
<sighs> ชีวิตเด้เด
อารมณ์เหมือนเซ็กกำลังทำ
โอเคเราไป
ไม่พี่เฟสมอนบอกแล้วพี่โก๊ตหืน
เออใช่
เอ้า อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะอะไรงง
ใช่ต้องหื่นแน่ๆเลย อะไร Face is evil อะไรงงงวยแล้วงวยงง
อยาก
ไป
ตาดีเหมือนใครวะอยากหน้าตาดีเหมือนอะไรวะใครวะลืม
เหมือนใครดีจ๊ะ
ไม่รู้ดิ
ซุปนี่มันช่วยปะงง
ซุปในไหน
ในสกายวอล
บอบอช่วยให้แดกแค่นั้นแหละ
<laughs> ใช่ไหม ในพีพีตั้งกิ้วค่ะ
อยากหน้าตาดีเหมือน ใครวะลืมไปแล้ว
พี่ว่าก็เงินงั้นนะจริงๆอุ้ยอุ้ยตกกระใจ
โอ้ยทำไมมรดกโลกมันหายากจุงเบย
ฮะชึบ
อย่าบ่นให้มากนะ
เสียง
ใจไม่ว่าง
พี่โกดมาทำงานไหมเนาะพี่โกดมาทำงานไหมมันหายากโอ้ยมรดกโลกเนี่ย
หายากอะไร อืม
เหมือนลุงเขาคุยกันเลย
ออกกี่ทีแล้วใช่ไหมฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปปรับแบบ
ไอ้มอน
2.0 ก่อนให้ปรับเสียงปีศาจ
ปีศาจที่หน้าดิ
มันปรับได้นะปรับ
ไม่ได้บอกให้ปรับเป็นปีศาจ
มันเหลือสองตัวแล้วใช่ไหมเหลือสองตัว
ให้ปรับเป็นเสียงผู้หญิงพี่โก๊ตจะได้ชอบ
อ้า
ชอบ ชอบก็ด่าเลยด่าแหลกอะ
มันอยู่ไหนวะเธออ๋อนั่นไงไอซีไอซี ล่วงยังอ่ะ <laughs> ว้าว nice shot man nice shot
โอ้โหวันนี้พ่อยก
yes
เดือนนี้พ่อยกแม่ยกตั้ง18
ชนะ
คน
โอเค ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ